بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องผู้ศรัทธา พี่น้อง ผู้หวังในความ โปรดปรานความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์เราก็ กลับมา พบกันอีกนะครับ มารู้จักอัลลอฮฺกันเถิดนะครับ ในช่วง เดือนรอมฎอนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่2ของเดือนรอมฎอนนะครับเราก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้ถือศีลอดนะครับมาเป็น วันที่2แล้วอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ พี่น้อง ผู้ ศรัทธา ทุกท่านครับ นะครับ เรา เตรียมพร้อม กัน มากน้อยและแค่ไหนนะครับสำหรับเดือนรอมฎอนของเรานะครับ1วันที่ผ่านไปนะครับแล้วก็วันนี้ผ่านไปแล้วครึ่งวันนะครับเหลืออีกครึ่งวันวันนี้เราได้สะสมเราได้เก็บเกี่ยวอะไรกันแล้วบ้างนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับให้สลามมาวะอะลัยกุมุสสลามนะครับแล้วก็ภูเก็ตนะครับชัดเจนค่ะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ พี่น้องครับอะไรที่เป็นความดีนะครับเราก็ช่วยกันส่งเสริมกันนะครับเพราะว่าการที่เรานั้นเป็นแบบอย่างที่ดีการที่เรานั้น ชักนำเชิญชวนไปสู่ความดีต่างๆนะครับ คนที่ได้ปฏิบัติตามได้รับคำแนะนำจากเรา นะครับ เขาได้เอาไปปฏิบัตินะครับเขาได้เอาไป ปฏิบัตินะครับเขาได้เอาไปใช้นะครับผลบุญที่เขาปฏิบัตินั้นมันก็ย่อมถึงนะครับ กับผู้ที่ได้เป็นแบบอย่างกับเขาผู้ที่ได้กล่าวตักเตือนเขาผู้ที่ได้ช่วยเหลือเขานะครับนี่คืออิสลามนะอิสลามนั้นให้ความ ให้ความดีงามนะครับสำหรับทุกคนดังนั้นมันที่พูดกันทุกคนนะครับว่าการรับผิดชอบต่อสังคมการรับผิดชอบต่อตัวเองนั้นมันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับเพราะทุกอย่างที่เราทำไปนั้นมันจะถูกบันทึกนะครับ ความที่เราทำไปนั้นจะถูกบันทึกนะครับ ความชั่วที่เราทำไปมันก็ถูกบันทึกนะดังนั้นนะครับจำเป็นที่เราจะต้องเป็นแบบอย่างนะครับในทุกด้านของความดีนะครับเพื่อเรานั้นจะได้รับผลนะครับกับตัวของเราเองแล้วก็จะรับผลนะครับเมื่อว่าคนหนึ่งคนใดนั้นเขาได้เอาสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นไปปฏิบัติต่ออีกนะครับนี่คือความดีที่ไม่สิ้นสุดไม่ขาดสาย พี่น้องผู้ศรัทธาเราอยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับเป็นเดือนของความสิริมงคลนะครับอัลกุรอาน และก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวถึงความประเสริฐของเดือนรอมฎอนไว้อย่างชัดแจ้งและก็เป็นที่ทราบกันดีว่านะครับในที่นี้ก็คือกล่าวถึงฮิกมะห์หรือว่าเคล็ดลับนะครับของการถือศีลอดและก็เป้าหมายของการ ถือศีลที่ได้จากการถือศีลอดนะครับดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เป็นคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันย่อมมีทั้งเหตุและก็ผลอยู่ในตัวของมันนะครับสำคัญก็คือว่าผู้ที่ศรัทธานั้นจะต้องเข้าถึงนะฮิกมะห์หรือว่าสิ่งที่ได้รับจากการ จากคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันว่าการถือศีลอดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งนะครับภารกิจหรือว่าหนึ่ง ฟัดดูสิ่งที่ถูกบังคับนะครับบนผู้ศรัทธาทุกคนนะครับย่อมมีเหตุมีผลนะครับในการ สั่งใช้หรือว่าการที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นใช้ให้พวกเรานั้นได้ ปฏิบัตินะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาครับหากว่าเรากลับไปดูอายะห์หรือว่าโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่สั่งใช้นะครับให้พวกเราทำการถือศีลอดนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับอายะห์ที่183อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวอะไรกับผู้ศรัทธาครับพี่น้องผู้ศรัทธา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน ดังนั้นนะครับจากอายะนี้นะครับเป็นการที่ผู้ทรงสร้างก็คืออัลลอฮฺตะอาลานั้นได้สนทนาหรือว่าได้เรียก ร้องใครล่ะครับเรียกร้องอัลลซีนะอามานูโอบรรดายุลซีนะโอบรรดาผู้ที่ศรัทธา นะครับแล้วทั้งหลายโอบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย ศรัทธาเพื่ออะไรครับกูติบะอะลัยกุมุสซิยามนะครับการถือศีลอดนั้นได้ถูกบัญญัติให้แก่พวกเจ้านะครับกามากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมเสมือนกับที่พระองค์นั้นได้ทรง บัญญัติ แก่ประชาชาติก่อนหน้าพวกเจ้านะครับ ละอัลละกุมตัตตะกูลเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าจะได้เพื่อที่พวกเจ้านั้นจะได้ ยำเกรง นะครับนี่คือเป้าหมายของการที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ใช้นะครับผู้ศรัทธาอัลลอฮฺสนทนาอัลลอฮฺเรียกร้องใครเรียกร้องผู้ที่ศรัทธาเพื่ออะไรครับเพื่อทำการ ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ก็คือการถือศีลอด การถือศีลอดนะครับหรือว่าการซิยาม คืออะไรครับ การถือศีลอดก็คือการที่เรานั้นจะต้องยับยั้งนะครับยับยั้งอะไรบ้างล่ะครับยับยั้งการกินยับยั้งการดื่มยับยั้งการมีเพศสัมพันธ์นะครับแล้วก็ยับยั้งในเรื่องของสิ่งที่ไร้สาระต่างๆนะครับเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตั้งแต่ดวงอาทิตย์ ตั้งแต่ ฟายัตนะครับเวลาฟายัตก็คือเวลาดวงอาทิตย์ เข้าเวลา ซุโบฮ์นะครับจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกดินก็คือเข้าเวลามักริบนี่คือช่วงเวลาที่พวกเรานั้นจะต้อง งดเว้นนะครับจากการกินการดื่มการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการไร้สาระต่างๆการมดเท็จการโกหกอะไรต่างๆนะครับนี่คือภารกิจของพวกเราทุกคนในขณะที่เรานั้นถือศีลอดอยู่อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้ใช้กับผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์อัลเลาะห์เรียกร้องผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์อามานูนะครับผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ดังนั้นเราจะมองว่าการถือศีลอดนั้นคนที่สามารถกระทำได้ก็คือผู้ที่มีความศรัทธาเท่านั้น คนที่สามารถยอมอดได้นะครับทั้งวันก็คือผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นคนที่สามารถยับยั้งตัวเองจากความชั่วต่างๆได้ก็คือผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นดังนั้นนะครับเราก็กลับมามองตัวของเราส่องกระจกมองตัวของเราวันนี้เราอยู่ในระดับไหนนะครับอยู่ในขั้นไหนของผู้ศรัทธาว่าวันนี้เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับการถือศีลอดของเรานะครับ จาก 100% นะครับ1วันที่ผ่านมานะครับวันที่1รอมฎอนเมื่อวานนะครับหากว่าเราตั้งคะแนน 100% ถามว่าเราจะให้กับตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในการทำภารกิจของเรานะครับในการใช้ชีวิตของเราในวันหนึ่งคืนหนึ่งของเดือนรอมฎอนในการเก็บเกี่ยวในการที่จะตวงภาคผลบุญต่างๆถามว่าเราให้คะแนนกับเรานั้นกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหากว่าเราให้แค่เพียงน้อยวันนี้อินชาอัลลอฮ์ว่าเราต้องเพิ่มนะว่าเราจะให้คะแนนเราให้ได้สัก 100% ว่าชีวิตของเรานะครับตลอดเวลาของเรานั้นเราอยู่ในการสมีอะนาวะตอนะคือปฏิบัติตามนะครับเชื่อฟังปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเรารู้ว่าการถือศีลอดนั้นเป็นวาญิบสำหรับพวกเราทุกคนนะครับวาญิบสำหรับบุคคลที่เป็นมุสลิมบุคคลที่บรรลุศาสนภาวะบุคคลที่มีสติสัมมาชัญญะหรือปัญญาครบถ้วนสมบูรณ์ก็คือไม่ใช่คนบ้าบุคคลที่ไม่อยู่ในระหว่างของการเดินทางบุคคลที่ไม่มี ประจำเดือนไม่มีเลือดหลังคลอดบุตรหรือว่าบุคคลที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่ เป็นสาเหตุของการ อันตรายในการถือศีลอดนะครับก็คือจำเป็นที่เขานั้นจะต้องถือศีลอดนะครับและเช่นเดียวกันว่าพวกเราทุกคนก็จำเป็นนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องสั่งสอนหรือว่าเรียกร้องลูกๆหลานๆของเรานะครับถึงว่าเขายังไม่อาเกนบาลิกนะครับไม่บรรลุศาสนภาวะนะครับแต่จำเป็นที่เราจะต้อง ส่งเสริมหรือ ชักชวนให้เขานั้นทำการถือศีลอดด้วยนะเพื่อเป็นการฝึกฝนนะครับในวันนี้เพื่อว่าเขาจะนั้นจะได้ง่ายจะได้สบายในวันหน้านะครับ ดังนั้นพี่น้องครับเป้าหมายสำคัญของการ ประการแรกที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้นะครับก็คือเพื่อละอัลละกุมตัตตะกูลเพื่อที่จะเตรียมจิตใจให้เกิดความยำเกรงความยำเกรงความตักวาคืออะไรครับพี่น้องผู้ศรัทธา อะไรคือความยำเกรง นะอะไรคือความตักวา ที่เราบอกอิตตะกิลละจงเกรงกูอัลลอฮ์จงยำเกรงอัลลอฮ์อะไรล่ะครับคือความหมายของมันก็คือการที่เรานั้นทำในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นทรงใช้และเรานั้นก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม นี่คือความหมายที่ควบคุมนะครับของคำว่ายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วจะทำยังไงนะครับเมื่อว่าเรามีความรู้สึกว่ายำเกรงนะครับเราก็จะมีความรู้สึกอยู่เสมอถึงการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในขณะที่เราปฏิบัตินะครับปฏิบัติภารกิจปฏิบัติอิบาดะห์ต่างอย่างนะครับเมื่อเรารู้ว่าเรานั้นมีความยำเกรงนะครับเราก็จะมีความรู้สึกว่าฉันนั้นได้ทำ ฉันนั้น เรานั้นจะมีอะไรครับจะมีความสุขนะครับจะสำนึกอยู่ตลอดว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงมองเราอยู่นะครับอัลลอฮฺนั้นทรงอยู่ใกล้ชิดกับเราไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับเราจะไม่ ห่างเราจะไม่เล็ดลอดจากการรับรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยเราจะตักเตือนตัวเองว่าระหว่างปีกซ้ายปีกขวาของเรานะครับระหว่างด้านซ้ายไหล่ด้านซ้ายและด้านขวาของเราก็จะมีมลาอิกะห์นะครับ สองท่านนะครับรอกีบกับอาติกนะครับคอยบันทึกความดีความชั่วของเรานะครับดังนั้นเราก็จะต้องสำคัญกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้นะบันทึกของฉันจะคอยถูก คอยบันทึกดูฉันจะต้องทำสิ่งที่เป็นความดีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ การตักวานั้นมันจะทำให้เรานั้นตื่นตัวอยู่ตลอดและมันจะเป็นแรงผลักดันให้เรานั้นได้ปฏิบัติภารกิจหรือว่าปฏิบัติข้อ ใช้ของศาสนาและก็ออกห่างจากข้อห้ามของศาสนา พี่น้องผู้ศรัทธาครับเดือนรอมฎอน นะครับ เป็นเดือนที่มีความดีมากมาย ผู้ที่ประสบความสำเร็จก็คือใครล่ะครับใครครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่ประสบความสำเร็จในเดือนรอมฎอน ก็คือคนที่ขวนขวาย คนที่มีความอดทนคนที่มีความพยายามที่จะปฏิบัติความดีงามต่างๆให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นโดยหวังการหวังอะไรหวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือบุคคลที่จะได้รับความสำเร็จในเดือนรอมฎอนมีความขวนขวายมีความอดทนมีความพยายามในการปฏิบัติความดีงามต่างๆเพื่อเพิ่มพูนความดีแล้วก็หวังในการตอบแทนหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวกับเราได้เตือนนะครับผู้ที่ไม่ฉวยโอกาสตักตวงความดีในเดือนรอมฎอนไว้ว่าอย่างไงครับ ท่านนบีได้สะกิดกับเราได้เตือนเรานะครับกับบุคคลที่ว่าเขานั้น ไม่ได้ละครับไม่ได้ฉกฉวยไม่ได้กอบโกยความดีงามไว้ในเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งมีรายงานจากไหนครับมีรายงานจากท่านกะ บิน ฮุจเราะห์นะครับท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่าน กล่าวว่าท่านทั้งหลายจงมาชุมนุมกันที่หน้ามิมบัตนี้แล้วพวกเราก็ได้มาชุมนุมกันที่นี่ เมื่อท่านได้ก้าวขึ้นนะบันไดขั้นที่หนึ่งท่านก็ได้กล่าวว่าอามีนนะครับเมื่อท่านได้ก้าวลงมาเมื่อท่านได้ก้าวลงมาจากมิมบัตนะครับพวกเราก็ได้กล่าวว่าโอ้ท่านรอซูลวันนี้ พวกเราได้ยินท่านนะครับในสิ่งที่พวกเรานั้นไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวไว้ว่า แท้จริงญิบรีลนั้นได้ลงมาแจ้งแก่ฉันโดยกล่าวว่าผู้ที่มีโอกาสอยู่ในเดือนรอมฎอนแล้วเขาไม่ได้รับการอภัยโทษอัลลอฮ์จะให้เขานั้นห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์ฉันจึงกล่าวตอบรับว่าอามีนขอพระองค์ทรงตอบรับด้วยเถิด และเมื่อฉันได้ก้าวขึ้นบันไดขั้นที่สองญิบรีลจึงกล่าวอีกว่าผู้ใดที่ท่านถูกกล่าวนามณที่เขาแล้วเขาไม่ได้ศอลาวาตให้แก่ท่านอัลลอฮ์จะให้เขานั้นห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์ฉันจึงกล่าวว่า อามีน เมื่อฉันก้าวขึ้นขั้นที่บันไดขั้นที่สามญิบรีลจึงกล่าวว่าผู้ใดที่มีโอกาสอยู่กับบิดามารดาของเขาในยามชราหรือว่าคนหนึ่งคนใดนะครับ ในสองคนนั้นแล้วเขาทั้งสองบิดามารดานั้น แล้วเขาทั้งสองบิดามารดานั้นไม่ทำให้เขานั้นได้เข้าสวรรค์คือเขาไม่ได้ทำความดีต่อท่านทั้งสองอัลลอฮ์จะให้เขานั้นห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์นะครับฉันจึงกล่าวว่าอามีนนะครับบันทึกโดย ฮะกีมนะครับบันทึกโดยอัลฮะกีมนะครับบทเรียนที่เราได้จากหะดีษบทนี้ก็คือ เมื่อว่าย่างเข้าเดือนรอมฎอนนะครับย่างเข้าเดือนรอมฎอนนะครับผู้ใดที่ไม่ได้มีเจตนาจะทำอิบาดะห์เป็นกรณีพิเศษนอกเหนือจากที่เขาได้ปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วถือว่าอิบาดะห์นั้นเป็นกรณีพิเศษก็คือการถือศีลอดการละหมาดตะเราะเวห์หรือว่าการกุรอานการทำดีทำต่างๆการทำกระทำความดีอื่นๆก็เป็นกรณีพิเศษด้วยกับเจตนาที่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์และหวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อว่าเรานะครับย่างเข้านะครับตอนนี้เราเข้ามาวันที่2แล้วเราก็จะต้องทำเจตนาเนียตของเรานั้นให้มีความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาเพื่ออะไรครับเพื่อหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่สุดนะครับหวังในการที่จะถือศีลอดของเราหวังในการที่จะละหมาดตะเราะเวห์หรืออ่านกุรอานหรือว่าทำความดีงามต่างๆของเราในเดือนรอมฎอนนะครับ แน่นอนนะครับย่อมและแน่นอนนะผู้ใดที่ว่าเขาไม่ได้ เตรียมตัวไม่ได้ตั้งเจตนาแน่นอนเขาก็จะเป็นผู้ที่ขาดทุนนะครับก็คือจะได้อยู่ห่างจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ผู้ศรัทธานะครับผู้ศรัทธามุมินผู้ศรัทธานั้นย่อมจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้นั้นหลุดลอยไปอย่างแน่นอนนะครับ ดังที่หะดีษของท่านนบีนั้นได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าใครที่เดือนรอมฎอนนั้นได้เข้ามาแล้วเดือนรอมฎอนนั้นไม่ได้เป็นสาเหตุให้เขานั้น ได้รับการอภัยโทษ นะครับและประการต่อมาในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัมก็ได้บอกถึงว่าบุคคลที่ว่าเมื่อว่าท่านนบีศ็อลลัมได้กล่าวถึงแก่เขานะครับเขาไม่ได้ศอลาวาตกับท่านนบีนะครับมีเมื่อ ใครคนหนึ่งเอ่ยคำว่า กอลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็จะเป็นที่ผู้ได้ยินก็จะต้องกล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการศอลาวาตต่อท่านนบีนะครับดังนั้นใครที่ว่าเมื่อท่านนบีได้กล่าวถึงได้กล่าวขึ้นณที่เขาผู้ได้ยินเขาไม่ได้กล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แน่นอนนะครับ เขาก็จะห่างไกลจากความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาเช่นกัน และประการต่อมาว่าบุคคลใด นะครับที่ว่าเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบิดามารดาของเขานะครับในขณะที่ท่านนั้นแก่ชราหรือว่าคนหนึ่งคนใดจากสองท่านนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เป็นเหตุให้เขานั้นได้เข้าสวรรค์คือไม่ได้กระทำความดีอะไรต่างๆต่อบิดามารดาเลยนะครับเขาก็จะอยู่ห่าง จากความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาเช่นกัน นะครับดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาครับวันนี้เราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่าวันนี้เรานะครับ เรานั้น นะครับไม่ได้เป็นผู้หนึ่งนะครับที่ห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเดือนรอมฎอนอินชาอัลลอฮฺว่าเราจะเป็นผู้หนึ่งที่จะได้รับการอภัยโทษจากเดือนรอมฎอน เราจะเป็นผู้หนึ่งนะครับ ที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺด้วยการศอลาวาตต่อท่านนบีเมื่อว่ามีการกล่าวถึงท่านมีการเอ่ยถึงท่านเราจะเป็นผู้หนึ่งที่จะได้ รับความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลาเมื่อว่าเราได้กระทำความดีต่อพ่อแม่ในขณะที่ท่านนั้นแก่ชรานะครับและจะเป็นสายที่เราจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เราก็มาต่อกันในการมารู้จักอัลลอฮ์กันเถอะนะครับเมื่อวานนะครับเราก็ได้กล่าวไปใน นะครับบอกว่าบ่าวของผู้ทรงเมตตาเราได้กล่าวพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่าอัลเราะห์มานอัลเราะฮีมผู้ทรง เมตตาผู้ทรงกรุณาเสมอดังนั้นเรากลับไปดู ซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่อะไรครับพี่น้องอายะห์ที่63ถึง74ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเกี่ยวกับคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของบ่าวของผู้ทรงเมตตาว่าเขานั้นจะต้องปฏิบัติภารกิจเขานั้นจะต้อง ทำอะไรบ้างถึงจะได้รับฐานะได้รับตำแหน่งเป็นบ่าวของผู้ทรงเมตตาเป็นบ่าวของอัลเราะห์มาน ดังนั้นเมื่อวานนะครับ ที่เราบอกไปนะว่ามันมีด้วยกันทั้งหมดนะครับที่สรุปมาจากอายะห์ที่63ถึง74ในซูเราะห์ฟุรกอนนะ มันมีด้วยกัน13ข้อด้วยกันเมื่อวานเราเกริ่นนำพี่น้องไปว่าด้วยกัน6ข้อนะครับในลักษณะของบ่าวของผู้ทรงเมตตานะครับเราจะมาทวนกันอีกครั้งว่าเมื่อวานเรากล่าวอะไรไปบ้างนะครับเมื่อวานที่เรากล่าวคือ1คนที่เดินนะครับด้วยกับความนอบน้อมถ่อมตนบนหน้าแผ่นดินนะครับไม่ หยิ่งยโสไม่ตะกับบดไม่ลำพองตัวในขณะที่เดินบนหน้าแผ่นดินไม่ออกผายไม่ไหลพึงนะครับไม่เดินอย่างทะนงตัวนี่ก็คือคุณลักษณะของผู้ที่จะเป็นบ่าวของผู้ทรงเมตตาแล้วก็คนที่ว่าเมื่อมีคนโอ้เขาคนเบาปัญญาคนไม่ได้เรื่องนะครับคน ไม่เอาความแล้วก็มาชวนเขาทะเลาะวิวาทมาชวนมีปากเสียงเขาเขาก็จะไม่โต้ตอบไปด้วยกับวาจาที่ก้าวร้าวหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ และบุคคลที่ว่าใช้เวลาด้วยตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืนเพื่อมาละหมาดมาแสดงความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ห่างไกลจากไฟนรกของพระองค์คนที่เขาใช้จ่ายอย่างพอดีไม่สุรุ่ยไม่สุร่ายแล้วก็ไม่ตาหนีไม่ขี้เหนียวแล้วก็บุคคลที่ว่าเขานั้นไม่ตั้งภาคีแล้วก็ไม่วิงวอนขอสิ่งใดนะครับนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือสิ่งที่เรากล่าวไปเมื่อวานแล้ววันนี้นะครับที่เหลือคือคนที่ว่าไม่สังหารหรือว่าไม่ฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดโดยไม่เป็นธรรม คนที่ไม่ทำประเวณีหรือว่าไม่ผิดศีลไม่ผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน คนที่เขากระทำความผิดแล้วเขาสำนึกกับเนื้อกับตัวคนที่เขาไม่เป็นพยานเท็จคนที่เขานั้นไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระต่างๆนะครับคนที่เมื่อมีการตักเตือนด้วยอัลกุรอานก็ทำให้ เขานั้นไม่หูทวนลมนะครับ แล้วก็คนที่ขอดุอาให้กับครอบครัวและก็ให้ตนเองนั้นเป็นบ่าวที่ดีอยู่เสมอนะครับนี่ก็คือบุคคลหรือว่าลักษณะของผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงเมตตาเขาเขานั้นจะได้รับความเมตตาจากผู้ทรงเมตตาอัลเราะห์มานอัลเราะฮีม นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาฮัมดุลิลละห์ นะครับ พี่น้องครับเรามา ดูสำรวจตาของเรานะครับเราทุกคนครับ มีตาสองตา นะครับ เพื่อใช้อะไรครับ เพื่อใช้มอง ดังนั้นเราจะต้องมองความเมตตาของ เรานั้นจะต้อง มองความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งน้อย ทั้งใหญ่ทั้งน้อยแล้วเราจะรักพระองค์นะครับเราต้องใช้สายตาของเรานะครับในการมองไปสู่ นะครับพี่น้องผู้ศรัทธานะครับขอมาอัพด้วยนะครับมีสาย เข้า ทีนี้พี่น้องครับ เราจำเป็นจะต้องสำนึกนะครับในความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาขอบคุณพระองค์อยู่เสมอและปรับปรุงตัวเองให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราจะต้องไม่สิ้นหวังนะครับไม่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราจะต้องไม่คิดจะฆ่าตัวตายไม่ทำผิดเพื่อให้ได้ริสกีที่เป็นเงินทอง นะครับวันนี้เราโดนบททดสอบ นะครับ เรื่องของปากท้อง เรื่องอะไรต่างๆนะครับเราต้องไม่คิดที่จะฆ่าตัวตายเราอย่าได้สิ้นหวังในความโปรดปรานของเรายกมือนะครับขึ้นสู่ฟ้าและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับเรานะครับไม่ช้าก็เร็วนะครับไม่เร็วนะเพราะสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอานะครับ บางคนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับในทันทีทันใดหรือบางคนอาจจะขอแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อัลลอฮฺอาจจะไม่ตอบรับด้วยดุอาที่ขอแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับนะครับด้วยกับการปัดเป่านะครับสิ่งต่างๆที่มาสู่เราแทนดุอาที่เราขอนะครับและก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบรับดุอาของเราในวันกิยามะห์อย่างแน่นอนอินชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้กับผู้ศรัทธาต่อพระองค์ทุกคนนะครับ ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธานะครับเป็นคนที่มีเมตตาและส่งเสริมการมีเมตตาต่อกันและก็รู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะครับดังนั้นเหมือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีบอกว่าคนที่ไม่เมตตาเขาจะไม่ได้รับความเมตตา ดังนั้นเดือนรอมฎอนนี้เป็นเดือนของการขัดเกลาเป็นเดือนของการ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเราพยายามที่จะหยิบยื่นแบ่งปันความดีงามให้ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ดีอาหารที่ดีนะครับ หรือว่าทรัพย์สินที่เราเหลือกินเหลือใช้ก็หยิบยื่นแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับสำหรับบุคคลที่เขาได้รับความเดือดร้อนบุคคลที่เขาต้องการความช่วยเหลือเราก็ต้องแบ่งปันแสดงความเมตตาต่อกันและกันเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเราหวังจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับดังนั้นโอกาสเดือนรอมฎอนนั้นเป็นโอกาสดีที่เราจะต้องแสดงความเมตตาต่อสรรพสิ่งนั้นให้มากๆนะครับเราอย่าลืมวันนี้เราหุงข้าวเราทำอาหารนะครับถึงเราจะมีเนื้อน้อยเราจะมีไก่น้อยแต่เราก็ ใส่น้ำให้เยอะๆปรุงให้อร่อยนะครับกินแล้วก็ใส่ถ้วยใส่ถุงแบ่งปันนะครับกับคนบ้านใกล้เรื่องเคียงนะครับเพื่อแสดงความเมตตาเพื่อหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ก็หวังว่าเราและก็ท่านนะครับ จะได้มีหัวใจที่มีความเมตตาต่อกันซึ่งกันและกันนะครับช่วยกันขอดุอาซึ่งกันและกันนะครับให้ภัยบาลาให้บททดสอบต่างๆนั้นผ่านไปด้วยกับการอีหม่านของเราด้วยกับ ความอดทนของเราด้วยกับความยำเกรงของเรานะให้มันผ่านไปเพราะเราอยู่ในช่วงอยู่ในสภาพของดุอามุสตายับดุอาที่ถูกตอบรับนะครับดังนั้นนะครับ พี่น้องครับก่อนที่เราจะจากไปในวันนี้นะครับ อยากจะทิ้งท้ายอยากจะฝากกับพี่น้องว่าณช่วงหนึ่งนะครับในเดือนรอมฎอนนะครับเราอย่าลืมนะครับว่าเราอย่าได้ ใจจอกใจจ่อเพื่อการ ที่จะละศีลอดนะครับแต่ณช่วงเวลานั้นให้เรานั้นพยายามนะครับยกมือขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลานะครับก่อนที่เราจะละศีลอดซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดุอามุสตายับดุอาที่ถูกตอบรับนะครับให้เราพยายามในการยกมือขอจากอัลเลาะห์ตะอาลานะครับขอดุอาให้กับตัวเองนะครับได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาให้ห่างไกลจากไฟนรกของพระองค์ขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาให้เกิดความบารอกัตความจำเริญกับครอบครัวของเรากับสังคมของเราขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ปัดเป่านะครับภัยพิบัติโรคภัยต่างๆนะครับให้ออกห่างจากตัวของเราจากสังคมของเรานะครับและให้เรานั้นได้รับเกิดความรักความสามัคคีความเอ็นดูความเมตตาซึ่งกันและกันนะครับให้เราเป็นผู้ที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาให้เรานั้นเป็นผู้ที่จะได้อยู่ในร่มเงาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันแห่งการตอบแทนนะครับพี่น้องครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไปกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องก็ขอมาอัพนะครับขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่เป็นความดีนะครับใช้แล้วบอกต่อฟังแล้วบอกต่อฟังแล้วนำไปปฏิบัติฟังแล้วนำไปถ่ายทอดเราหวังว่าความดีนั้นจะมาถึงทั้งผมและก็พี่น้องทุกคนนะครับ อินชาอัลลอฮ์เราก็จะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับกลุ่มเผยแผ่ความดีจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกๆวันนะครับที่จะให้ข้อคิดเตือนสติพี่น้องสะกิดซึ่งกันและกันมาเคาะสนิมซึ่งกันและกันเพื่อเรานั้นจะได้อยู่ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ตะอาลานะครับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
แล้วมาเป็นโมกแล้ว อยู่ที่ไหนแล้วของกะ